ใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่ใหญ่
มันเป็นยังไงมีกี่ต้นประมาณกี่ต้นอ่ะกอนึงอะ
แม่ประมาณสักสี่ต้น
สี่ต้น
สามต้นสองต้น
เหรอ
เออ หัว
ตอนนี้มันได้ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ได้ใหญ่ขนาดนี้ละ
โหพี่ฉีดออนซอนตั้งแต่ช่วงไหนคะเนี่ย
ช่วงแรก โยนได้สองวัน
อือหือ โยนได้สองวัน
ใช่ ฉีดพร้อมคุมเลนเลย
ฉีดพร้อมคุมเลนเลย พอพอฉีดแล้วอ่ะมันก็มันตั้งไวไหมนายโยนอ่ะ
มี ไว ใบเขาจะตั้ง
อ๋อ
ใช่ ใบเขาจะตั้ง
ตั้งไว
อืม
รากมันตั้งดีเนาะ
ใช่ นี่ใบเนี่ยเขาจะไม่งุ้มลงเขาจะ
ใช่ไหม แล้วแล้วโยนได้กี่วันที่ว่าน้ำมันมานะน้ำน้ำท่วมอ่ะ
นี่สองวัน
เลอ
ใช่ สองวันสามวัน
พี่คิดว่าจะรอดไหมน้ำท่วมอ่ะ
ก็ ก็คิดว่ามันก็คงไม่ท่วมเยอะเพราะว่ามันมันยังปล่อยได้อยู่
ตอนแรก ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่ตอนนั้นมันปล่อยไม่ได้เลยนะ มันอือร่องนี้เลยนะ
รอ
เออ มันอือร่องพี่สมพรก็ว่า
เออ
จะได้ไหมเนี่ย ฉีดเลย
อืม
เออ เขาก็บอกให้ฉีดเลย ก็เลยฉีด มันก็มันก็หนีขึ้น
ฉีดแล้วมันเป็นยังไง เหรอ
เออ หนีขึ้นก็แทบไม่ท่วมเลย
เหรอมันต่อยอดเลยเหรอพี่
อืม ใช่
หนีน้ำทันว่างั้นเถอะ
ทัน
อืม
เขาก็ถ่ายทุกรอบ
ที่มา
ใช่ถ่ายกลัวว่า
อื ม
กลัวจะหนีน้ำไม่ทัน
ใช่ไหม โอ
หนีทัน
้ ฉีด
สามครั้งละ
อือฮึ
ฉีดออนซอนสามครั้งครั้งเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่
สามครั้ง
สามครั้งละ
พี่คิดว่ามันแตแตกกอดีเป็นที่พอใจไหมนี่
ก็น่าจะดีนะ
ดีอยู่แล้วเลยเนาะ
เออ
เออ
บอดหอมมันก็เป็นไม่เยอะ มันก็เป็นมั่ง มันก็เป็นกอละต้นสองต้นมันก็มันทุกทีแหละ
เออ
มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่ ถึงไม่ฉีดมันก็เป็น
ใช่ปะแต่นี่พี่ฉีดอะไรบ้างนะซันโว
อาซันโว
อ่า
แล้วก็
ออนซอนฮิวพลัส
เออ ออนซอน
อืม
แล้วก็ฝาเขียว
จ้ะ ก็คือ
บวก บวกสามตัว
แบบพวกไอ้หนอนม้วนใบมันก็จางไปใช่ไหมไม่มี
ใช่
อ๋อ
ตอนมันก็เป็นมั่งเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็ไม่เป็นเยอะเหมือนเขานะ
ใช่ไหม
มันก็เป็นแค่
นิดๆหน่อย
ใช่ มันก็เป็น มันก็ต้องเป็นมั่ง
ๆอืมของคนอื่น
พอเข้าหน้าหนาวแล้ว
ของของคนอื่นเขาระบาดเหรอ
มันก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยระบาดเท่าไหร่
อ่าฮะ โอ้โหเดี๋ยวรอดูเนาะอันเนี้ยมันกลมแล้ว
รอดูตอนเกี่ยว
รอดูตอนเกี่ยว กลมแล้ว เขาจะท้องเอ้ยเขาท้องเขาท้องแล้วจะท้องแล้วอ่าเริ่มแล้ว
อืม ทองแล้วน่ะหนูเร่งตตอนตอนนั้น ที่หนูนั่นนะยังไม่นั่นเลยนะไอ้นี่พอใส่ไปได้สองวันแล้วเนี่ย
จ้ะ อ่าฮะ
มันก็เริ่มอย่างก็จะกลม
อืม
ๆ
งามเนาะ
หนูก็เลยอัดสองซองเลย กี่ไร่ สิบสองไร่ห้าซอง
สวยขอบคุณนะคะ